อันนี้ก็ต้นมะกอกป่านะเอามาปลูกอยู่3-4ต้นนะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งฮะ ตอนนี้สูงขนาดนี้ นอกจากนั้นก็ปลูกมะม่วงนะฮะ นี่ฮะมะม่วงฮะ ก็หลายต้นฮะ อยู่ในป่ากล้วยเนี้ย เดี๋ยวก็จะออกไปแล้วฮะ พอดีได้ปีกล้วยมาหน่อยละ